คุณหลบ
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ เอ้ย สวยแล้ว
Ford Ranger ใช่ไหม ได้ เอาคุณเดียวกันไม่ยมมา ดัน
โอ้ย
ไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Generation ใหม่
โอ้ยเจ็บตูด Roblox สนุกมัน เล่นได้ทั้งวัน ไม่ต้องหยุด เติม Robux ไม่ต้องเกรงใจใคร YouTube กด sub กดไลค์ใช้แบบพรีเมียมไม่ต้องเกรงใจใคร อาร์ โอ วี ตีป้อม tank damage fighter ไม่เกรงใจใคร
ไม่ให้เล่น ปิด Wi-Fi ไม่เกรงใจควาย เพราะมีมายากลใหม่มาเล่นให้ดู
หืม เล่นมายากลเป็นด้วยเหรอ
คอยดู มายากลเสกไข่ สองสาม
เฮ้ย เด็กคนนี้เราเคยเห็นแล้ว มันหลอกเราอย่างนี้ แกล้งพลอยเข็ด พ่อเอาสองลูกเลยได้ไหม
หืม
พ่อเจ๋งอะเอาอีกลูกได้ไหมพ่อ
อืม งั้นเอาสอนเอากู้ไหนพ่อก่อน อ๋อ อืมอืมอืม
โอ้ เพียง เออเออ เออเออ อ่า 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 อ่า
คุณทำอะไรอ่ะ
ซ้อมเล่นมายากลอยู่พ่อ เนี่ย พ่อ โดนหลอกแล้ว
โอ้ย เอาตกใจหมด นึกว่าพอคุณหันพี่ตองซะแล้ว ว้า
วันนี้มีร้านเปิดใหม่สงสัยต้องหลอกกินฟรีซะแล้ว อ้อเยอะมากเลย เอายาคูสองขวด เอาหนึ่งขวดกินที่บ้าน แล้วก็อีกหนึ่งขวดก็กินที่นี่ ทั้งหมดยี่สิบบาทครับคุณลูกค้า นี่กินที่นี่ก่อนครับ ประเดิมร้านใหม่ผมให้หนึ่งพันบาทเลยครับ ฮะ อะไรเนี่ย เอ้า ก็พันบาทเนี่ยพันมาหมดเลยเนี่ย พันตั้งนานเลยนะเนี่ย แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า อ่าครับคุณลูกค้า
No, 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 no.
โถคิดว่าจะแน่
Ain't nobody body stop it. No, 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 no. <laughs>